ไม่ใช่ ทุ่มไม่ใช่ยายเลียนแบบคนที่เข้าห้องน้องเมื่อเมื่อวานนะ คนที่เข้าห้องน้องเมื่อวานเขาว่าจะเอาห้อง <laughs> โอ้ยได้แต่ผ่านโลกนี้มาซื่อๆผ่านมานานแสนนาน ผ่านมาได้ครึ่งเล่นด้วยค่ะเด้อ เล่นแล้วมีความรัก รักจริงๆรักแล้วรักเลยนะคะไม่เอาคืนค่ะ ใครไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรแต่เราไม่เอาคืน <laughs> คุณครูของลูกชายมา อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร หมุนหมุนค่ะหมุนหมุนค่ะไม่เป็นไรค่ะไอ้คน คนเมา คนเมาจ้าน้องทิพย์ฮะ เก่งจังเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณ เนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยเพิ่งเพิ่งมานั่งคุยกับเพื่อนๆมานั่งคุยกับลูกๆหลานๆก่อนคราวหนึ่ง อัน มายืนข้างๆเลย เดี๋ยวจะสอนเต้น ใครอยากเอวอ่อนเอวหวานมาได้ค่ะมาได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อลูกๆที่เขามาเนาะน้องกายทิพย์ก็มาตั้งหลาย หลายคำหลายคำบอกหลายคำจ๋าน้องทิพย์ก็สวัสดีจนตา ดวงตาของเธอนั้นมืดมิดไม่มืดนะคะดวงตามองเห็นนะคะ ตามองตาเห็นเนาะว่ามีใครเข้ามาบ้างเนาะ อืม ก็อยากเห็นว่าใครเข้ามาหาบ้าง เราเอวเราประคองไว้ ไว้ไม่ให้เขาตกนะคะ อืม ประคองไว้ไม่ให้เขาตกต้องขอตัวออกมาเปิดเปิดบ้าน พอเราขอตัวมาเปิดบ้านปุ๊บเปิดสองรอบก็ไม่เห็นมาเดิมก็เลย ตัดสินใจอบเขาทำยังไงทำไมเขาไม่ดันเพื่อนๆให้คนแก่ให้ช่วยคนแก่บ้างเลย คนเดียวเจอบ่อยนั่นแหละคนเดียวคนนี้แหละเจอบ่อย คนเคยเป็น เบาลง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 ค่ะเบาลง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 เบา สวัสดีนะคะคุณยายบัวแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณยายบัวแก้ว ทักทายนะคะทักทาย จะหาย สวัสดีค่ะคุณยายสมศรีคนงามน้องหญิงฟ้า สวัสดีนะคะยายไม่เอาตัวใหญ่เพราะ และและและยายก็ไม่ต้องเอาอะไรห่อท้อง เหมือนน้องทิพย์จะห่อจะเอาอะไรมาห่อไว้ ก็เลย ก็เลยไม่เอาดีกว่า <laughs> ก็เลยไม่เอาดีกว่าเล่นฮูลาฮุปเลยเต้นฮูลาฮุปสบายไปเด้อยายก็เลย ยายก็เลยเอาฮูลาฮุปมาเล่นมาเล่นมาเต้นเอาเวลาค่ะ <laughs> เต้นให้ลูกหลานดู เพราะอะไร สวัสดีแปดดวงตาจ้าดวงตาเห็นถึงเก้าดวงตาแล้วแต่ว่าไม่เห็นคอมเมนต์จ้า เก้าดวงตาแล้วแต่อย่า คุณครูของลูกชายมา อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร หมุนหมุนค่ะหมุนหมุนค่ะไม่เป็นไรค่ะไอ ไหนเนี่ยโอ้ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก แก้วหน้าม้า ตอนนี้อยู่สองเครื่อง จ้าทุม บอกยายมาซะดีๆนะ ขายของอยู่ใช่ไหม มันมองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นแล้วมันก็มันก็รู้สึก หงุดหงิด <laughs> ใช่ คุณตาน่ารักมาก <laughs> ยอมผมให้ยาย ตรงไหนขาวให้ทาเยอะๆแกก็ทาเต็มหัวเลย มา มันมองไม่เห็นนะยาย มองไม่เห็น ยายเก่งมากแต่มันมองไม่เห็นนะลูกมันมองไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ มันมองไม่เห็นแล้วแล้วมันก็รู้สึกหงุดหงิดเย้ เย้เขาบอกว่า ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีคือยายมาเลยทุ่ม มามาแล้วมาแล้ว เนี่ย แต่งก็ไม่ได้แต่งก็ไม่เป็นไรค่ะให้แต่ได้รักรักแล้วรักเลยไม่เอาคืน <laughs> เอาคืนนะคือแต่งนะคะเอานะคะ <laughs> การแก้ปัญหาของยายละเอียดด้วยค่ะเด้อ ไป เดี๋ยวยายก็ลงแล้ว ยายจะเต้นฮูลฮุปเอาอีกจากเก้านาที เก้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวก็ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ทิพย์เสียงใส เข้าใจไหมอ่ะน้องแก้วนามามา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณนิยมขอบคุณโยมหงสาสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะมาจ้ามาจ้าเอาฮูลฮุปมาเลย ฮูลฮุปมาคนละอันมามามา ก็ให้ความรู้เด็กๆว่า เราเล่นละฮูละฮุบเราเริ่มมาทำอย่างไร ให้ก้าวเราถนัดขาไหนเฮ้ยก็อาจจะได้ของเขามาน่ะ ของเราพังไปเยอะเลย <laughs> เอาให้สะเทือน <laughs> เอาให้สะเทือนพอเวลาเราจะเอามาหมุนปุ๊บ มันจะตีลมเราออกมันจะออกทางปากมันจะเป็นเสียงดังเอื้อมเอื้อมออกมาอย่างเงี้ย ลมมันจะดันออกนะคะคุณพูดมาเด้อ สนุกมากเลยใครเต้น เดี๋ยวก็เต้นเดี๋ยวเอาฮูลฮุปมาเต้นให้ดู <laughs> เอาฮูลฮุปมาเต้นให้ดู ตั้งไปทางนี้มองเห็นไหมล่ะ จะมองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวตั้งใหม่สิทางนี้ โรคประจำตัวอะไรเราก็อยู่แบบมีความสุขนะคะเนาะเพื่อนๆอืมอะไรไหนเราจะเท่ากับสุขภาพแข็งแรงเนาะคะเนาะ ไม่กล้า ถ้ายาย ไลฟ์ จะลงมา จะลงเพื่อน แต่ถ้าเล่นเล่นประจำ คือยายละเอียดเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีลมดันขึ้นเพราะว่ามันไม่มีแล้ว แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยออก ย้อมผมให้สวยจังเลยใช่ใช่ เนี่ยแกเห็นยายย้อมอ่ะแกไม่พอใจแกก็เลยมาย้อมให้ ท่านไม่ได้ลงมาไม่เป็นไรนะคะ ถ้าลงมาท่านก็ต้องเป็นภาษาไทยมาให้ยายละเอียดยายละเอียดลืมชื่อลืมเพราะว่าไม่เคยเจอกันนาน ไม่สวัสดีค่ะน้องวาสวัสดีนะคะ ทุ่มทุ่มทุ่มทักทักทัก ทุ่มไม่ทักจ้าลูกทุ่มไม่ทัก ทุ่มไม่ได้ ไม่ไม่ไม่เห็น ไม่ไม่ไม่
ดูหนาวแต่ว่าคนที่เขาอาศัยอยู่ที่นั่นเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยค่ะที่ได้เห็นทะเล
ฟ้าฟ้าอีลาฟ้าฟ้าฟ้า สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะหูดอกไม้ดอกไม้ เพื่อนบ้านรอบห้องจ้า อยู่คนเดียวแกเหงาอ่ะ <laughs> ความเหงาของสวมันเป็นยังไงเนาะคะเนาะ ท่านท่านคุณคุณท่านท่านโอ้น้องไปได้เดี๋ยวไปจ้า รู้ค่ะคุณยาย รู้ค่ะคุณยายจ๋า อือจำได้ไหมว่าตายังอยู่ เฮงเฮงปังปังจ้าจ้าเฮงเฮงปังปังค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะน้องหญิงฟ้าไปเลยลูกไป ถึงเวลาแล้วไปเปิดบ้านแต่น้องบอกว่าไม่ให้พี่อ่านให้พี่เปิด ไว้สิบดวงตาแล้วไม่ให้พี่เปิดคาราโอเกะเต้นเลยว่าซาน ก็พี่ก็อยากไม่เห็นคอมเมนต์ ก็ไม่อยากจะนั่งจ้อง ไม่อยากจะนั่งจ้องลูกหลาน หันไปหันมาก้มๆเงยๆเต้นดีกว่า ถ้าคืนคือแต่ง <laughs> สวัสดีค่ะคุณคุณ อรนุชนะคะสวัสดีค่ะเนาะ ก็ให้ความรู้เด็กๆว่า เราเล่นละฮูละฮุบเราเริ่มมาทำอย่างไร ให้ก้าวเราถนัดขาไหนไปเดินมา เพราะว่ายืนอยู่กับที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยืนอยู่กับที่ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ทิพย์ เสียงใส เข้าใจไหมอ่ะน้องแก้วนามามา ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณนิยมขอบคุณ ว่าจะเต้นให้กระจายไปเลยเนี่ย <laughs> มามา ไหนเนี่ยโอ้ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอก แก้วหน้าม้า ตอนนี้อยู่สองเครื่อง จ้า เป็นตามวนคักแมน ม้วนละเนาะ ทุ่มเป็นอะไรไม่ลงมา แมนปะ <laughs> แมนบ่ยาย <laughs> ยายกินก็ท่านไม่ได้ลงมาไม่เป็นไรนะคะ ถ้าลงมาท่านก็ต้อง เป็นภาษาไทยมาให้ยายละเอียดยายละเอียดลืมชื่อลืมเพราะว่าไม่เคยเจอกันนาน ไม่ยายก็เลยยางออมบานตัวละอีสาวหลาอีลูกสาวหลาอีลูกสาวหลาอีแม่ เพื่อนๆเข้ามาดูเขาก็มาแอบดูเขาก็ไม่คอมเมนต์สามสี่ห้า สวัสดีค่ะน้องดวงสมนคุณยายตั้มสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่มะลิมอนสวัสดีนะคะน้องพรทิพย์สวัสดี เอ ไอ อยากอยากจะให้รู้จัก การเด้งมาหายายละเอียดเลยเหรอ แต่ถ้าเล่นเล่นประจำ คือยายละเอียดเนี่ย